กราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Moon Knight Oni Slayer ในคลิปนี้ครับผมผมจะมาแจก Code แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรีไอดีเราควรรีไอดีตอนไหนนะครับผมอ่าเกมนี้ก็ผมเคยทำแบบรีวิวระบบเกมไปแล้วนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้เนาะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับโอเคผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับอันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับผมวิธีเติมโค้ดก็เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ ติ๊กมาที่ redeem code ครับผม โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอด อ่าพอเรากรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมอย่าลืมกดเข้ามารับที่ซองจดหมาย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครที่ควรรีหานะครับผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู tier S บวกนะครับ tier S บวกนะครับผมแปดตัวละครนี้นะครับถ้าใครมีอยู่ในทีมนะสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับอาแต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมหาตัวละครตัวซ้ำมาอัพดงอัพดาวเพื่อทำให้ตัวละครของเรานะครับผมแข็งแกร่งขึ้นนะครับแปดตัวละครนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกคอนเทนต์ใช้ได้ทุกเนื้อหาเลยนะครับในส่วนของ Tier S นะครับผมตัวละครพวกนี้ก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็สามารถใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำให้ทุกคนหาตัวละครตัวซ้ำนะครับถ้าใครจะปั้นจริงๆนะผมแนะนำให้อัพดาวเยอะๆไว้เลยนะครับผมสามารถเล่นผ่านทุกเนื้อหาผ่านทุกคอนเทนต์นะครับผมเล่นได้ยันจบเกมได้เลยนะครับผมถ้าเราหาตัวละครตัวซ้ำเนาะเอามาอัพดาวให้ตัวละครของเรานะครับในส่วนของ Tier A บวกนะครับผม tier นี้นะครับผมแนะนำให้ถ้าใครจะปั้นนะครับผมมันใช้ได้ดีตอนต้นเกมยันกลางเกมแค่นั้นนะครับอ่ะถ้าใครจะปั้นใช้จริงๆนะครับผมผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำแบบเยอะมากนะครับมาอัพดงอัพดาวเนาะทำดาวเยอะๆไว้เลยนะครับถ้าใครจะปั้น Tier A บวกนะครับผมอ่า tier นี้ก็เราสามารถปั้นใช้ได้ทุกคอนเทนต์ได้ทุกเนื้อหาได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำเยอะมากนะครับผมเพื่อนำการอัพดงอัพดาวเนาะในส่วนของ tier A นะครับ tier นี้ใช้ดีตอนต้นเกมแค่นั้นนะครับผมอ่าถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆก็แนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำแบบอัพดาวเยอะมากๆนะครับ ในส่วนของ tier B นะ tier B ก็ใช้ตอนต้นเกมพอนะครับกับ tier C เนาะเดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับผมว่าเราควรรีหาตัวละคร tier ไหนนะครับ ผมแนะนำให้หาตัวละคร tier S บวกนะครับผมถ้าเป็นไปได้เนาะเปิดให้ได้ tier S บวกสัก สาม ตัวหรือว่า สอง ตัวก็เล่นได้แล้วนะครับผม แล้วก็ tier S นะครับผมอ่า tier นี้ก็แนะนำให้รีหาเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้จริงๆ ก็แนะนำให้ทุกคนรีให้ได้ tier S บวกนะครับผมอ่าสามารถใช้ได้ทุกคอนเทนต์ใช้ได้ทุกเนื้อหานะครับ ต่อไปเราควรรีไอดีตอนไหนใช่ไหมครับผมเพราะเราเล่นจบบทที่ สาม นะครับ ไม่ต้องเล่นต่อนะ ให้เราออกไปกรอกโค้ดตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปได้เลยครับ มากรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยครับผม redeem code ตรงนี้เนาะอ่าพอเรากรอกโค้ดเสร็จแล้วก็กดออกไปรับที่ซองจดหมายนะครับ หาซองจดหมายตรงเมลตรงนี้เนาะที่เป็นรูปซองจดหมายกดรับให้หมดเลยนะครับผมมันจะมีรางวัลจากโค้ดแล้วก็รางวัลจากตัวเกมมันแจกเนาะอ่าก็จะได้ตัวสุ่มกาชานะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตู้สุ่มกาชาครับผมมาที่ตู้ที่สองครับตู้เซอร์ไพรส์ตรงนี้เนาะ surprise summon นะครับผมอ่าตู้นี้มันจะการันตีตัวละคร ห้า ดาว แล้วก็การันตีตัวละครระดับ ยู พี นะครับอ่าพอเรากรอกโค้ดเล่นถึงบทที่ สาม แล้วใช่ไหมครับผมเราจะได้ตัวสุ่มกาชามาประมาณ สี่สิบเจ็ด ใบนะครับ แล้วก็ได้อัญมณีมาอีกประมาณ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมประมาณนี้เนาะอ่าเท่ากับว่าเราสามารถสุ่มกาชาได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งได้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดตู้กาชาพร้อมกันเลยนะครับ เปิดตู้นี้เนาะตู้ surprise summon ตรงนี้นะครับ โอเคผม สิบ roll แรกครับผมลองเปิดดูครับ จะได้ตัวละคร ห้า ดาว หรือว่าตัวละครระดับคอไหมนะครับผมอ่าลองมาลุ้นดูแล้วกันอ่ามาแล้วครับผมสีส้มอ่าห้าดาวครับผมมาแล้วครับผมหนึ่งตัวเนาะถ้าออกสีส้มแบบนี้ ห้า ดาวแน่นอนอีก สิบ roll ครับผม ต่อมาโอ้โห สีม่วงครับไม่เป็นไรครับผม ถ้าไม่ได้ก็รีไอดีแค่นั้นครับ อ่าสีส้มมาอีกแล้วครับผม ลองดูครับกด skip ไปโอ้โหตัวนี้ ห้า ดาวอีกแล้ว สองตัวแล้วนะครับผม ห้า ดาวเนาะอีก สิบใบต่อมาครับผม สิบใบสุดท้ายหรือเปล่าเนาะ อ่ากดไปครับผมดาบส้มมาเฮ้ยโอ้โหครับผม tier S บวกครับตัวนี้นี่มันโจมตี ดี พี เอส ด้วยนะทุกคนโอ้โหหวานเจี๊ยบครับผมระดับคอด้วยครับผมผมสุ่ม roll ที่ สี่สิบ เนาะถึงจะได้นะครับผมอ่าไม่เป็นไรครับผมตัวกาชาหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาใช้อัญมณีในการเปิดแล้วกันเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย อัญมณีครับผมต่อสุ่ม สิบ ครั้งครับผม โอเคกดไปครับ สีส้มแบบนี้ห้าดาวไหม เฮ้ยห้าดาวครับผมมาแล้วครับผม รวมห้าดาวเป็นสามตัวเนาะแล้วก็ระดับคออีกหนึ่งตัวครับผม อ่าถือว่าไม่ได้แย่นะครับอาสีม่วงนะ เท่ากับเราสุ่มประมาณหกสิบโลเนาะอ่าประมาณหกสิบโลนะครับผมในการรีไอดีเนาะอ่าถ้าใครสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการก็รีไอดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูตัวละครที่ผมสุ่มได้ก่อนเนาะ ได้ตัวละครระดับคอหนึ่งตัวแล้วก็ระดับห้าดาวอีกสามตัวนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่เนาะตัวนี้อยู่ tier S บวกนะครับผม tier สูงสุดเนาะ อ่าไม่เป็นไรครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำการรีไอดีกันเลยเนาะสำหรับใครที่สุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการนะครับวิธีรีไอดีก็มีสองแบบนะครับผมอ่าแบบที่หนึ่งก็กดออกเข้าเกมใหม่ครับให้เรากดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมณวันที่ผมอัดคลิปก็มีอยู่ประมาณแปดเซิร์ฟเนาะให้ทุกคนเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับอ่าตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าเซิร์ฟแล้วเนาะณวันที่ผมอัดก็มีอยู่แปดเซิร์ฟนะครับผมกดเลือกได้เลยนะวิธีการรีไอดีก็พอเราเล่นจบบทที่สามไม่ต้องเล่นต่อนะครับผมออกมากรอกโค้ดก็มารับโค้ดที่ซองจดหมายนะครับก็จะได้ตั๋วสุ่มกาชาประมาณสี่สิบกว่าใบแล้วก็อัญมณีประมาณ สี่พัน กว่านะครับผมแล้วก็ให้เราไปสุ่มที่ตู้ Surprise Summon นะครับวิธีรีไอดีแบบที่สองให้เรามาที่ User ครับผมให้เรากด Switch Account หรือว่ากดเปลี่ยน Account ได้เลยนะครับพอเรากด Confirm แล้วนะครับผมมันจะให้เราล็อกอินแบบ Guest นะครับให้เราทำการล็อกอินแบบ Guest ได้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะลบบัญชีเก่าของเรานะครับก็ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบต่อสู้ของเกมนี้กันเลยเนาะเกมนี้ก็จะจัดทีมต่อสู้ทั้งหมดห้าตัวละครนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาดูตัวละครที่ผมสุ่มได้เลยแล้วกันเนาะ Tier S บวกตัวนี้นะครับเรามาดูพร้อมกันครับผมว่ามันจะโหดไหมเนาะกด Begin Battle ไปครับผม อ่ามาแล้วครับ เร่งความเร็วไปที่คูณสองไปโอ้โหนี่ครับผมเห็นไหมโจมตีแบบ ดี พี เอส แล้วก็ เอ โอ อี เนาะโจมตีแบบหมู่นะครับ ถือว่าโหดใช้ได้อยู่นะ ผมว่าน่าจะหาตัวซ้ำยากนะผมว่านะถ้าใครเป็นสายฟรีนะผมถ้าได้ตัวละคร tier สูงๆเนาะพวก tier S บวก tier S ก็แนะนำให้เล่นไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาตัวละครที่หลังก็ได้นะครับผมสุ่มหาที่หลังก็ได้เนาะโอเคครับผมก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ